กราบสวัสดีผู้มีใจใฝ่ธรรมทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากวัดโพธิธรรมสิกขาลัยในลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้มีความภูมิใจมาก เพราะว่า วัดแห่งนี้ที่เกิดขึ้นมา ถ้าหากไม่มี วันนี้เราจะให้สัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาที่ได้มาเป็นวัดโพธิธรรมสิกขาลัยแห่งนี้นะคะ โดยผู้เริ่มก่อตั้งก็คือ คุณศรีสวัสดิ์นุราชนะคะ ก็
ซึ่งอยู่
ซึ่งอยู่ประเทศไทย ตอนนี้เดินทางมาเปิดวัดเป็นพิธี แล้วก็ให้สัมภาษณ์ดิฉัน อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกประวัติความเป็นมา แล้วก็คิดอย่างไร ถึงได้ ทำบุญยิ่งใหญ่มหาศาลในครั้งนี้ ซึ่งทุกๆคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะคิด อุทิศเงินเพื่อสร้างวัดต้องมีอะไรเกิดขึ้นยิ่งใหญ่ ให้คำตอบเล็กๆน้อยๆเชิญค่ะ เอายังไม่ได้แนะนำเนาะ
แนะนำไปแล้ว สวัสดีนะคะดิฉันซึ่งเป็นผู้ คิดที่จะ สร้างสถานที่วัดโพธิธรรมสิกขาลัย ให้เป็นที่ ปฏิบัติธรรมหรือ ศึกษาธรรมะหรือเรียนรู้ธรรมะซึ่งดิฉันก็ไม่ได้มีความ คาดหวังหรือว่าตั้งใจอย่างแน่วแน่ แล้วที่ได้มาทำในวันนี้มัน มีการคิดว่า ได้เจอพระอาจารย์บรรพตนะคะ ซึ่ง ดิฉันก็ได้เดินทางมาจากประเทศไทย มาเจออาจารย์บรรพต ซึ่ง ก่อนนั้นท่านอยู่วัดป่า ดิฉันได้ มา เจอท่านแล้วก็ท่านเห็นดิฉัน
มา
มี
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
มาเจอท่านได้อย่างไรคะ
อ๋อท่านอยู่ที่วัดป่าก่อนดิฉันได้ไปส่งอาหารเพื่อที่จะทำบุญก็ได้เจอท่านกับกำลังจะฉันอาหารแล้วก็ซึ่งเราไม่ได้ ซึ่งดิฉันไม่ได้รู้จักท่านมาก่อน ท่านก็เลยชี้แนะบอกว่าโยมศรี ทำดีท็อกไหมเคยทำดีท็อกแล้วยัง เห็นสุขภาพไม่ค่อยดีดิฉันแบบว่า เอ๊ะดีท็อกดิฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แล้วคิดจะทำไปทำไมล่ะอาจารย์ดีท็อกเนี่ยเพราะ ทำแล้วมันก็เหมือนกับว่าไปเร่งให้มันผิดธรรมชาติ
อ๋อ
หรือว่ามันทำให้มัน เกี่ยวกับว่าลำไส้เราจะบางหรือว่าเรา
คือ
คิดว่า เราทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำเรารู้สึกว่ามัน
สบายขึ้นใช่ไหมคะ
กลัวจะลำไส้บางแต่ท่านบอกว่า ทำเถอะ ดีท็อกเนี่ยมันดีทำแล้ว เราจะรู้สึกสบายตัวขึ้นแล้วก็สดใส
ทราบว่าท่านแนะนำให้ทำก็หลายครั้งเป็น10 ครั้งทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะดิฉันยังไม่
ก็ปฏิเสธมาตลอด
ค่ะดิฉันยังไม่มั่นใจค่ะแล้วดิฉันก็